สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับ NGV Development ก็ จะมาแนะนำรถคันหนึ่งนะครับที่ติดไปแล้ว ประมาณ 6 เดือนนะครับวิ่งไปแล้ว 12,500 กว่ากิโลนะครับ และก็สิ่งที่ผมอยากบันทึกวันนี้ก็คือ รถคันนี้นะครับที่ผมเคยได้ เปรียบเปรยและบอกกล่าวกับ ผู้ที่ขับรถไปเที่ยวเชียงใหม่กันนะครับ หลายๆครั้งนะครับและก็ยังไม่เจอตัวตนสักทีนะครับว่า ฝีเท้าท่านใดสามารถที่จะขับ ไปเชียงใหม่ในวงเงินไม่เกิน 2,000 นะครับที่จะมารายงานตัวได้นะครับและก็วันนี้นะครับผมเองก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับ ลูกค้าท่านนี้มาเล่าให้ฟังว่า ผมขับลองไปเชียงใหม่ไปกลับอยู่ที่ 1,500 นะครับ และก็วิ่งในช่วงความเร็วนะครับค่อนข้างสูงนะครับซึ่งตัวผมเองก็ ยังไม่รู้ว่าสูงเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมา พูดคุยกับท่านเจ้าของรถนะครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างไปเชียงใหม่มาเมื่อไหร่ครับ
ช่วง กุมภาปลายกุมภามีนาครับ
ไปกุมภามีนาฮะ
ปลายต้นมีนา
เป็นยังไงบ้างไปช่วงนั้นเทศกาลหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่ช่วงเทศกาลถ้าเทศกาลแต่จะไม่ได้แน่นะรถมันติดเยอะ
ไป ไม่ได้
นะครับแล้ว เป็นยังไงบ้างใช้ความเร็วยังไงบ้าง
ก็ความเร็ว 120ถึง160ครับ
120 ถึง 160
ครับแล้วแต่รถว่างรถไม่ว่าง
อ๋อแล้ว ทุกของอะไรไหมครับ
ก็มีพวกเสื้อผ้าครับแล้วก็ยางอะไหล่
อ๋อยังอะไร ไปเที่ยวหรือไงครับ
ไป ธุระครับ
ธุระแล้ว ไปธุระแล้วได้ขับรถ เที่ยวแถวนั้นด้วยหรือเปล่าครับ
ก็มีไปขึ้นดอย
ขึ้นดอยใช่ไหมครับอันนี้รวมขึ้นดอยหรือยังครับ
รวมแล้วครับรวม
โอ้แสดงว่าไม่ใช่ไปกลับแค่
คือ
1,500 เดี๋ยวอย่างนั้นนะ
ก็วนๆอยู่ในนั้นนะคือตั้งแต่ออกจากกรุงเทพจนกลับถึงกรุงเทพ1,500
อ๋อ 1,500 ซึ่งถ้าผมพูดกันใน YouTube จะบอกว่า 3,000 นะครับ ก็ท่านก็ทำตัวเลขต่ำกันถึง 1,500 ซึ่งโดยพื้นฐานนะครับการ ขับรถไปเที่ยวเชียงใหม่ ถ้าเป็นกลุ่ม Fortuner นะครับก็ต้องหมื่นอัพอย่างแน่นอนนะครับ ส่วน Ranger นั้นนะครับ เมื่อสัปดาห์ก่อนผมขับ 2.2 ไปแม่สอดนะครับ ปรากฏว่า ผม มีโอกาสเติมก๊าซครั้งสุดท้ายที่จังหวัดอ่างทองนะครับ จน ไปถึงกำแพงเพชรก็คิวยาวนะครับ จนถึงจังหวัดตากก็ ปั๊มปิดทั้งสองปั๊มเลยปรับปรุง ก็เลยไม่มีโอกาสได้เติม จนผมไปถึงแม่สอดก๊าซหมดนะครับ ก็ปรากฏว่า ขากลับมาก็ตั้งใจจะมาเติมที่จังหวัดตาก ปรากฏว่าหลังจากผมเติมปั๊มน้ำมันที่แม่สอดเต็มถังเนี่ย มาตากก็ไม่มีอีกไม่เปิดอีกนะครับแล้วก็กลับมา ที่กำแพงเพชรก็คิวยาวนะครับก็ทนไม่ไหวนะครับ ปรากฏว่าผมเติมมาเต็มถัง 2,000 ถึงกรุงเทพนี่หมดเลยนะเฮีย
หมดเลย
2,000 หมดเลย <laughs> หมดเกลี้ยงเลยจังหวัดตาก ก็โอ้โห เรนเจอร์เนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีลูกค้ามาติดคันหนึ่งก็เล่าให้ฟังว่า ไปเชียงใหม่ไปกลับ แต่ว่าวกมาทางจังหวัดเลยนะ กินไป 8,000
ป่า
แล้ววิ่งไม่เกิน100ด้วยนะ
เว้ย
วิ่งไม่เกิน100ด้วย นี่เพิ่งผมขึ้น YouTube เมื่อคืนนี้เอง
ทำไมขนาดนั้นวะ
จริงๆไม่ใช่คันนี้คันไหนไม่รู้
คันนี้เหรอ
ก็ ถือได้ว่า วันไหนไม่เห็นไม่มีแก๊สเนี่ย ผลต่างจะเห็น ได้อย่างชัดเจนมากนะครับ ไม่ทราบว่า ท่านพี่เคยประสบปัญหา ในขณะที่ก๊าซหมดไหมครับ แล้ววิ่งน้ำมันแล้วเห็นเกมมันยุบ
ผมยังไม่หมดเพราะว่า
ระวังตัวตลอดใช่ไหมครับ
ปิด ลองปิดแก๊สดู
ลองปิดแก๊ส
ครับ ขึ้นไป12ค่าเฉลี่ยอยู่การใช้น้ำมันอยู่ที่12ต่อ12ลิตรต่อ100กิโลเมตร
12
ครับ
ท่านยังไม่เห็นในขวดถ้าท่านเห็นในขวดท่านจะเป็นลม ประมาณ10 เท่าอ่ะ1 เซนวิ่งได้10 กิโลนะครับ1 เซนของขวดนะครับวิ่งได้10 กิโล ถ้าเกิดว่าไม่มีแก๊ส10 เซน วิ่งได้เกือบเกือบ10 กิโล
อืม
นะครับฉะนั้นก็เป็น ข้อคิดนะครับหรือข้อเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ NGV Development ไม่เคยนำหน้าม้า มา ขึ้น YouTube หรือบันทึกวิดีโอในสื่อต่างๆเลยนะครับเพราะว่า เราต้องการที่จะทำกันแบบตรงไปตรงมากันอย่างต่อเนื่องทุกๆปัญหาเราแก้ไขนะครับ ในทันทีนะครับไม่เคยปล่อยให้ลูกค้าต้องเสียเวลาหรือทิ้งรถไว้ service แล้วต้องนั่งแท็กซี่กลับนะครับเราไม่เคยปฏิบัติเช่นนั้นเลยนะครับ ในทุกๆเงื่อนไขปัจจุบันนี้เราก็แก้กันในเชิง อิเล็กทรอนิกส์นะครับไม่ใช่เชิงกลนะครับฉะนั้น ความฉลาดและแม่นยำนั้นจึงมีสูงนะครับเรากล้าบอกได้ว่าปัจจุบันนี้นะครับ ปัญหา เนื่องจากเราได้แก้ ต่อรุ่นต่อปีนะครับ แก้ข้อด้อยของรุ่นเก่านะครับหรือเกทับรุ่นเก่านั่นเองนะครับ มากกว่า10 กว่าข้อนะครับจึงพัฒนามาเป็นรุ่นใหม่อย่างต่อเนื่องนะครับและก็วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของรถนะครับที่ ให้โอกาสและก็มาเปิดเผยความจริงในการทดสอบกรุงเทพเชียงใหม่ 1,500 กิโลนะครับ ถ้าท่านใดได้ไม่ได้อย่างไร จะอนุเคราะห์เพื่อนฝูงในวงการเรนเจอร์ได้ไหมครับว่าขับยังไงถึงได้
โอ้ครับได้ครับ
ครับ ขอเบอร์โทรได้ไหมครับ
086ครับ
086
245
245
6988ครับ
6988 นะครับ ก็ต้องขอบพระคุณท่านเจ้าของท่านนี้มากนะครับ ที่ ได้ เอื้ออาทรกับ NGV Development และก็สังคมของคนใช้รถดีเซลที่ ยังไม่มีความเชื่อมั่นนะครับว่าในระบบ NGV สำหรับดีเซลนั้นใช้งานได้จริงและประหยัดจริง วันนี้พี่พอจะบอกได้ไหมครับว่าวันใดขาด NGV แล้วจะรู้สึก พอจะบอกได้ไหมครับ
ได้ครับ รู้สึกแน่
<laughs> รู้สึกแน่ๆนะครับรู้สึกแน่ๆนะครับ ก็กราบขอบพระคุณคุณพี่มากนะครับ สวัสดีครับ
ๆครับ